สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องป่ายนะครับนะครับวันนี้เราจะมากายดูเซียนเซียนรันนะครับเซียนการ์เด้นนะครับ ในการหว่านแหนะครับผม ว่าสีวานแตกว่าพี่น้องหาทางลงแป๊บนึงครับคือสั้นเลย ให้มันแตกเด้อ อย่าให้ อายขายหน้าขายตา บ้านเมือง เอ้บ้านมองมันเป็นแต่เอามาโชว์พี่โชว์น้องได้เด้อ เข้าใจว่าทหารที่น่ารัก มื้อนี้ครับวันที่สิบห้า โอ้หุ่นบอลอยู่หุ่นวะ โอ้อยากได้ปลาดุกอะ ปานกินเยอะขึ้นไปเถอะ ตัวน้อย ดูนะครับดูครับช็อตเด็ดนะครับช็อตเด็ดมาแล้วครับเซียนอรันครับ เอา โอ้ยนึกว่าสิเซียนแตกสุบาทครับมันจักศอกเดียวนี่ โอ้มันตื่นเต้นวะ มันตัวหัวบ่มึงนี่ โมเมนต์มันอยู่มุมหุ่นบ่ล้านผักตบไหม เหียลากเอาจ้าวะ ได้เป็นโล ส่วนนั้นบักผากมันน่ะวะเอาเหียลากลองมึงเนี่ยนะ ลากขึ้นมาลากขึ้นมามุโซ่ดูเป็นยังไง โอ้โห ปลายังเพื่อน ปลาหมอครับพี่น้อง ปลาหมอครับพี่น้อง ปลาหมอไซส์โอ้สวยมากครับพี่น้องนี่ ปลาเค็งนะพี่น้องนี่ โอ้ตัวงามดี ได้สองแต้มครับ เอาหมดนะครับ ปลานั้นเท่าเด้อ หลายละปลาเอียงปลา เออ นี่นี่เอามุมนี่จ้าวา เอาดีๆนะให้มันแตกนะโว้ย แตกสุบาทผัดว่า เก้าศอกนึงนี่ นะครับวิถีอีสานครับ สิบห้าเมษายนนะครับพี่น้อง สิบห้าเมษายน นี่ครับการเล่นสงกรานต์ที่ดีที่สุดคือการลงน้ำครับพี่น้อง ดูช็อตนะครับเมื่อกี้วอร์มนะยังไม่เอาจริงขนาดยังไม่เอาจริงนะครับ โอ้โหขี้เหงื่อเต็มเลยแตกบนอ <laughs> โอ้ย นี่บ่แตกทุกรอบตัวกูบอกว่า
หาเราตอนตามมาไทยกินแจกทุกรอบเลยเอา
โอ้ยมึง หนักก็รอบเก่าอีก คือดึงเร็วแท้ เออ เปิดโอกาสได้ไหมล่ะเออ โอ้ มาลุ้นกันครับรอบนี้เหมือน ปลาเค็งอีกวะ โอ้เขาท่าอยู่ปลาเค็งนี่ กี้กินดีปลาเค็ง
ทิ้งกับเขาครับ
สองแต้มเหมือนเดิมใช่ไหม
สองสามเนี่ย
เอาวานโซ่ดูผักว่าแตกจังเทียแต่ว่าท้ายคลิปนี่
บ่ได้วะ
ได้อยู่ได้ทีละสองตัวอยู่
ไปปลาหมอ
ปลาหมอนะครับพี่น้อง จับตัวนี้โซ่ดูผัก เออตัวนี้ตัวนี้แหละเออ ไซส์สวยๆนะครับนี่ เนื้อกำลังหวานๆ อือหือสวยมาก
ใหญ่มากครับใหญ่มาก
เอาดีๆนะเอาดีๆนะแบบในคลิปเขาวันนะ ปลาขาวก็บอกไป โอ้ยโยนลง
ตัวนั้นมันก็สิบ่ออกไปซั่นบ่ลูกบ้ามึง
โยนลงน้ำนะเดี๋ยวตัวมัน เอาคู่หน่อยมาถิ่มไว้ทั้งพี่นะ เอาดีเอาดีดีเอาดีดี เอาดี ให้มันฟุบนี่ว่าดูแบบเต็มสเต็มอ่ะ ใจเย็นใจเย็นนะครับ เอาขี้เงี้ยออกแหน่มันก่อกันไว้ บ่ก่อเอาบ่ก่อเอาแต่บ่แตกซื่อ ดูช็อตเด็ดครับพี่น้องช็อตนี้ตั้งใจแล้วรอบที่สามแล้ว เอานะครับเอานะครับ <laughs> นั่นเป็นวงกลมครับ เออ เออเปิดโอกาสอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแซวยังน้อยนะเออ อ่าคอยลากคอยลาก
ไหนเกี่ยวกับบ้านจอมกอแค่
มาแล้วครับเซียนภาค เซียนภาคกับเซียนอรันนะครับ พูดนะ อือหือปลาตองครับพี่น้อง
ปลาดุก
โอ้ได้ปลาดุก โอ้หวานขนาดเนื้อนี่ ปลาดุกครับปลาดุก ดูดีอยู่ครับปลาดุก
หึเสียเสียเหรอ
เนี่ย
เด้
นั่นนะ
ปลานี้ก็จะ แบบเลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะ แบบ ไว้นี่ละ
หักหางยังมันออก
ไว้แบบ
โว้ยปล่อยยัง
เฮ้ยไปปล่อยเขาใช้ตัวเดียวอยู่ไหม
เขาเจ้าห้ามปล่อย
หางยังมันออก
มันปลาดุกนี่แหละ
หางยังมันออกไหม
อะไรอย่างอ่ะ
หักรถกูย่าน ตอดกวดที่ยังนี่กูมาถือกับปลาดุกอยู่
เอา เอ้ยอย่าไปกลัว
ขามันเลยบอก
นี่แม่ปลาขาวก็ปลดออกเนี้ยนี่ ตัวใหญ่อยู่ อุ้ยปูก็มีเห็นมั้ยน่ะ
อย่าได้ตัวดิครับ
ปูกับกี้โรด มันเป็น ปลาขาวตัวใหญ่อยู่น่ะเอาเอาเอาปลาเค็งก็เอา มันเนี่ยท่านได้แตกเสียได้อะไรนี่ผมอยากว่า เมื่อกี้เกือบอยู่ พูนพูนไปอยู่ซุ้มสั้นอยู่นั่น นั่นน่ะ สิได้ปิดคลิปให้พี่น้องเบิ่งได้นี่ วันที่สิบห้าเมษายนครับพี่น้องวันนี้ หาอยู่หากินกันเราแล้วครับ ปลดนะครับอันนี้คือปลาเข็ง จากเส้นนี่สองเส้นเครื่องหมดนี่ โอ้โหนี่ภาคได้อยู่นี่ มันมีจากตัวเมื่อกี้นี่ เอาอีปวกเนี้ยนะ นั่น ปูไปกี้ อืมเอาปูไปกี้อะไร หักเลยหักเลย ปวดบ่ได้เด้อบ่หักอ่ะ
บ้านนุ่งหูนี่ไหม
โอ้ปล่อยลงเห็นยัง นะครับอัดคลิปกันยาวๆไปไปพุ่นน้องจุ่ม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 นะ ยางลงน้ำเนี่ยมันเลิกบ่มึงนี่
เลิกแล้วครับต้องไปฟังคุณครับ
เออไปไป สิได้ปิดคลิปนี่ ให้มันติดป่านั่นเนี่ยนะ
ตอบลึกป่ะครับ
เออค่อยให้ ค่อยเล่าใจเข้าใจวะ เดี๋ยวใจซุ่มไปดอก โอ้ปลาเขาโอ้ที่เป็นหยังก็บ่ไปกี้
ตัวน้อยครับ
โอ้ ตัวน้อยก็กี้ได้ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตซูม เอาเถอะมาละ เอาเอาเอาเร็วเร็ว ช็อตเด็ดครับเซียนอรันครับ โอ้โหเขาจะ มาลุ้นกันครับมาลุ้นกันครับ <laughs> โอ้ยนี่ดิโอ้ยตัวกูคากาลานกูเบิ่งมาสามสี่รอบแล้วนี่ ซ้ำนี่ก็ <laughs> ปากก็ยังตาบอดติดอยู่
ได้เจ๋เนาะ
ไปกันเด้อครับเด้อคลิปนี้ก็ได้ทำนี่แหละลูกน้องเอาห้า เดี๋ยวเอากิ่งในไทยไหม